สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับมาดามลองให้ค่ะ วันนี้นะคะมี Beauty Tools ตัวหนึ่งที่คิดว่าสายฝอน่าจะต้องชอบ เพราะว่าเป็นการคัดเบ้าโดยใช้อุปกรณ์จ้า อุปกรณ์ก็มีน้อยมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้นี่เองทาดา มันจะประกอบด้วยดีไซน์ทั้งหมด 3 คู่นะคะ โดยแต่ละทรงมันก็จะเป็นทรงที่แตกต่างกันนะคะ นี่ซูมเข้ามานะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นแบบนี้ โดยวันนี้ที่มาดามเลือกไว้นะคะ ก็คือจะทำเป็นทรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะว่า feeling การจับแล้วก็วิธีการใช้เป็นยังไงค่ะ ของที่มืออยู่ในมือเราตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคัดเบ้าที่อุปกรณ์มันก็จะเป็นประมาณแบบ เหมือนซิลิโคนอะเป็นแบบนิ่มๆอะนะคะที่เอาไว้แปะไว้บนดวงตา แล้วก็จะมีเป็นก้านจับแบบนี้ วิธีใช้เราก็คือสวมเข้าไปค่ะทุกคน ดึดดึดดึดพะดามแปะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นของด้านขวานะคะ ห้ามใช้สลับกันนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเชฟมันก็จะผิดนะคะ แล้ววิธีการใช้เราก็แค่ ใช้คู่กับอายแชโดว์สีโปรดของเรานะคะ วันนี้เลือกเป็น Naked ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่เป็นครั้งแรกนะ ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลย เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าจะแป๊กหรือเปล่า วันนี้ขอเลือกเป็น น้องๆว่าเอาเป็นเข้มๆหรือว่าอ่อนๆดีกว่ากันนะ
เค็มไปเลยค่ะ
เข้มไปเลยค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเลือกเป็นสีนี้ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะคะ เสร็จปุ๊บ แปะบนตาค่ะ ขอดูกระจกอย่างเงี้ยปึ๊บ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  นะพอคัดเบ้าหนึ่งรอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าออกไหม
โอ้ออกค่ะ cat eye ค่ะ
เห็นไหม Cat eyes นะคะ
<laughs> พี่เอาแบบ
ก็สวยพี่
brown อีกนิด
พี่ว่ามันก็ไม่ค่อยเห็นนะเว้ยเอาจริงๆนี่ไงก็ต้องคัดออก เราเปลี่ยนเป็นของข้างขวาแล้วนะคะ นี่ก็เป็น finish look นะคะ ตอนนี้ก็แต่งตาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าชอบมากนะ สินค้าตัวนี้คือแบบไปอยู่ที่ไหนมาเพิ่งเคยเห็นนะ แล้วคือถ้าเป็นการคัดเบ้าปกติ ถ้าเกิดแบบว่าใช้แบบไม่มีเครื่องมืออะไรเลยอะมันจะไม่ได้ทรงนี้แน่นอนค่ะ คืออันนี้มันเป็นอะไรที่ใช้เวลาง่ายเร็ว 1 นาทีก็คือเสร็จเลย แต่ว่าเกดอะเพิ่งลองไปแค่1ลุคนะ เดี๋ยวจะมีอีก2ลุค แต่ว่าเดี๋ยวต้องใช้นางแบบกิตติมศักดิ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอเชิญ <laughs> น้องปอมาช่วยพี่หน่อยค่ะ
เอ้ย
ทาดา
ทะเล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยมากหวานหวานอ่ะแล้วมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้ยสวยมากค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นสาวหวานนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องปอลองเป็น อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าหน้าหวานๆแบบนี้จะแต่งเป็นโทนฝรั่งได้หรือเปล่านะคะ เริ่มแรกเลยก็คือเหมือนเดิมค่ะ ใส่ก้านเข้าไป แล้วเราก็ จะบรรจง เอาเป็นสีเข้มๆเลย ตื่นเต้นมาก <laughs> ตาไม่บอดตาไม่บอดแน่นอน เขียนลงไปแล้วนะ ก็ฝรั่งอยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่นะแบบหนึ่ง สวยมาก ดูความหวานของนางสิคะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น นี่นะคะ เราทำเป็นทรงนี้เป็นคัดเบ้าทรงกลม เฮ้ย คัดเบ้าทรงกลมก็ work มันจะได้ feel เหมือนประมาณว่าแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ feel เหมือน cat eyes มากจนเกินไปเลย อันนี้แต่งน้องขำๆนะ น้องเป็นคนหน้าหวานมาก เป็นไงคะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบมาก
เยี่ยมมากค่ะ นี่นะคะก็ถ้าเกิดถามว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงสำหรับพี่สำหรับเกดนะ คือดีมากชอบมากแล้วก็มีประโยชน์มากจากการที่แบบว่าต้องถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ยต้องมานั่งขัดเบ้าต้องนั่งเล็งต้องนั่งแบบจับนั่งเกี่ยเอาคอนซีลเลอร์ปาดให้มันตรงอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ต้องเลยเหมือนเอาไม้บรรทัดมาวางแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แล้วมันก็เป็นทรงเลยอะคือแบบดีมากสำหรับมาดามนะคะ สินค้าตัวนี้มาดามให้ผ่านค่ะ
เย้
โอเคค่ะ แล้วก็ติดตามคลิปมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะมีอะไรมาแนะนำให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย